สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดี เอ เอฟ ซี ของนางฟ้าทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงแม่ดาวอังคารนะคะ ยายตบตูดนะคะ จะมาพูดถึงยายตบตูดนิดนึงนะคะ ยายตบตูดเนี่ยเมื่อคืนทุกคนได้ฟังคลิปเลยใช่ไหมคะ ฟังนิดเดียวค่ะ ฟังมากไม่ได้แล้วของขึ้นนะคะ เหมือนที่นางฟ้าพูดนะคะ คุณจำเป็นไหมคะที่จะต้องออกมาแซะลุงแซะป้าตลอดเวลาเนี่ย คุณเป็นแม่ใช่ไหม คุณเป็นแม่ป้าใช่ไหม ฮะ คุณยายตบตูด คุณเป็นแม่เขานะ คุณคลอดป้าออกมานะ แล้วลุงก็เป็นลูกเขยของคุณยายตบตูด ทำไมคุณยายตบตูดถึงได้ออกมาบูลลี่เขา เวลาเขามั่งมีสีสุข ก็ไปอิจฉาริษยาทั้งตระกูล แต่เวลาที่เขาจน พวกคุณก็ไปเหยียบย่ำซ้ำเติม summer sale เขา เหยียบย่ำเขาทั้งตระกูล มันหมายความว่ายังไง ไปเหยียบย่ำแม้กระทั่งพ่อแม่ของเขา พ่อแม่ของลุง ดูถูกเหยียดหยาม คุณต้องหันไปมองตัวคุณด้วยคุณยายตบตูด ว่าสมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่คุณจะคลอดป้าออกมาก่อนที่คุณเนี่ย จะมีลูกเนี่ย คุณลำบากตากตำขนาดไหน ก่อนที่จะมี ออกมาเป็นป้าแตนเนี่ย ฮะ ลูกตัวเองสร้างฐานะ มีเงินมีทอง แทนที่จะยินดีปรีดาด้วย กลับมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเขา กลับมาเหยียบย่ำจิตใจของลูกตัวเอง กับลูกเขยตัวเอง นะยายตบตูด นี่มันคือนิสัย ฮะ มันคือนิสัยและธาตุแท้ของคุณยายตบตูดใช่ไหม ถามหน่อยสิ นี่ถ้าไม่เป็นแม่ของป้านะ บอกตรงๆว่าเยอะกว่านี้ มันหนักมากเลยนะที่ออกมาพูดมาแซะเขาเนี่ย จิตใจคุณทำด้วยอะไรยายตบตูด ดูถูกเหยียดหยามลุงพล ว่าลุงพลไม่มีหัวนอนปลายตีน ว่าลุงพลไม่มีเงิน บ้านก็ไม่มีฝา อย่าเอากระสอบไปทำฝาบ้าน แล้วทำไมอ่ะ ก็เพราะใครล่ะ ก็เพราะคุณยายตบตูดไม่ใช่เหรอ ที่ไปเอาเงินของเขานะเอาไปคืนเขาหรือยัง เงินนะไปคืนเขาหรือยัง ยังมานั่งดูถูกเหยียดหยามเขาอีก มันใช้ได้ไหมล่ะ เกิดมาเป็นคนเกิดมาเป็นแม่ของคนเนี่ย มีสมองหรือเปล่า ถามหน่อย ทำไมถึงไม่คิดบ้าง ว่าป้าก็เป็นลูกของยายตบตูด ฮะ แทนที่จะสนับสนุน ป้าแตนไม่เคยทิ้งครอบครัวอยู่แล้ว ป้าแตนเขารักครอบครัว พยายามที่ฝืนที่สุด พยายามที่จะ โอบอ้อม ให้ครอบครัว ดีขึ้นมาทุกวันนี้ ถามหน่อยย้อนกลับไปถามหน่อยคุณยายตบตูด ว่าสิ่งที่คุณ สิ่งที่พวกคุณบ้านคุณสี่กอสามกอเนี่ยที่เจริญมีความเจริญงอกงามก็เพราะไม่ใช่เด็กตายเหรอเด็กที่เสียชีวิตเหรอ อะไรก็ป้าแตนกับลุงพลเนี่ย เอาชีวิตของลูกตัวเองมาหากินเอาชีวิตของหลานมาหากินเขาเป็นลูกของ คุณนะคุณยายตบตูด คุณยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกมันใช้ได้ไหมการเป็นคนน่ะแก่แล้วนะจะเข้าโลงอยู่แล้วนะยังไม่มีความคิดเลยเหรอถามหน่อย ไอ้นี่ไม่ได้ว่าใครนะว่าคุณยายตบตูด น่าจะมองสิมองตัวเองเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไง จนมาถึงทุกวันนี้เป็นยังไงพวกคุณมีรถมีบ้านมีอะไร มีที่มีดิน เวลาลุงมีสร้างนู่นสร้างนี่มีเงินขึ้นมามีบริษัทเป็นของตัวเองก็มาดูถูกเหยียดหยามเขา ว่าเขาไม่มีหัวนอนปลายตีน ว่าบ้านไม่มีฝาเอาเอาอ่าเอากระสอบไปทำฝาบ้านแทน แล้วยังไงล่ะ อย่าลืมเอาเงินไปคืนเขาด้วยนะสองหมื่นนะ ฮะ คนรวยจริงน่ะเขาไม่ทำย่ำยีกับคนจนหรอกจะบอกให้ แสดงว่าคุณนี่ไม่มีจิตใจเลย คุณไม่มีจิตใจจริงๆเลวร้ายมากเลยนะ นะสงสารมั้งไหมลูกตัวเองเนี่ย มีแต่กลุ่มบ้านของพวกคุณก็ทำย่ำยีเขาสองคนชีวิตของเขาสองคนเนี่ย เอาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ให้คนอื่นรับรู้ เอาครอบครัวของตัวเองมาวิจารณ์เอาครอบครัวของตัวเองมากล่าวร้ายกล่าวโทษใส่ร้ายป้ายสี ว่าเป็นคนทำน้องทั้งสองผัวเมีย ถามหน่อยชีวิตนี้จะอยู่ได้ยังไง แม้กระทั่งพ่อทั้งแม่ยังเป็นได้ขนาดนี้ ทั้งพี่ทั้งน้องอีกต่างหาก เกิดมาในชาตินี้ก็เพิ่งเจอตระกูลแบบนี้แหละ ทำได้ยังไงลงคอขนาดนี้ ออกมานั่งกระแซะ กระแนะเขาอยู่ได้ แก่แล้วนะ ยายตบตูดเจ้าก็แก่แล้วนะยังไม่มีสมองคิดอีกเหรอ อายุก็ปานนี้แล้วอะ ฮะ หมดความศรัทธาจริงๆ ความศรัทธาคนแก่ที่มีจิตใจโหดร้ายอำมหิต นะโหดร้ายอำมหิตจริงๆ ที่ไม่ชอบลุงพลก็เพราะเรื่องที่ดิน เอาเงินเขาไป ยังไม่มีหน้าเอามาคืนเขายังมานั่งด่าเขาอีก ตัวเองไม่มีปัญญาไปช่วยเขาตัวเองก็อย่ามาพูด อย่ามากล่าวหาเขาอย่ามาแซะเขาสิต่างคนก็ต่างอยู่ไปสิคุณยายตบตูด เออ ถูกไหมคะ เอฟ ซี ทั้งๆที่ตัวเองเป็นแม่เขาแท้ๆเนี่ย แทนที่จะทำให้ลูกเนี่ยรักใคร่ปรองดองสมานฉันท์กัน กลับมาทำตัวเองทำเองเสียเอง ออกมาว่าออกมากระแนะกระแหนลูกเขยและก็ลูกสาวตัวเอง สำหรับที่คนที่เป็นแม่เนี่ย ไม่สมควรเป็นแม่ด้วยซ้ำนะเหมือนป้าแตนเนี่ยอาศัยท้องยายตบตูดมาเกิด และก็ตาชอมาเกิด เพราะว่าพวกคุณไม่มีความรักให้เขาเลย มีแต่เหยียบย่ำทำร้ายของเขาสองคนเนี่ย ตั้งแต่น้องเสียชีวิต พวกคุณทั้งบ้านมาลุมทำร้ายเขาสองคนเนี่ย พวกคุณยังมีจิตใจการเป็นคนอยู่ไหม ยังมีจิตใจเป็นคนอยู่ไหมถามหน่อยทุกวันเนี่ย หรือว่ามันไม่ใช่คนแล้ว มันไม่ใช่คนแล้วใช่ไหม พยายามจะเหยียบกระทืบกับคนที่เขาไม่มีทางสู้ ใส่ร้ายป้ายสี จะบอกให้นะ เวรกรรมน่ะมันไม่ต้องรอชาติหน้าหรอก ชาตินี้แหละเตรียมรับผลกรรมเถอะ พวกคุณยายตบตูดและก็ตาชอและก็ทุกคนที่ทำร้ายลุงกับป้า จำเอาไว้ด้วย